หักค่าตัวนะคะมะลินี่ค่ะดีดนิดไม่นอนค่ะเราจะไม่หลับบนเวทีค่ะคุณ พูดปุ๊บหลับปั๊บ ทำไมคุณเลี้ยงลูกดีอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย บอกว่าอย่าหลับหลับจะโดนหักค่าตัวหลับเลย ยกขาด้วยโอ้ โชว์ศักยภาพของเราเต็มที่ คุณคะหลับตาปะคะนั่นน่ะไม่นะคะ หลับยังคะ หลับค่ะโอเค รู้เรื่องเราจะปล่อยเด็ก
งั้นอยู่นิ่งๆนะคะ
เราจะปล่อยเด็กไว้อย่างนั้นนะคะโอเคค่ะอ๋อนางฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะฮะ
ค่ะ
โอเคค่ะฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะเนื่องจากกลัวไม่ได้ค่าตัวอีกครึ่งหนึ่งเก่งมากค่ะ
เหลือครึ่งเดียวแล้ว
<laughs> คุณโบเป็นยังไงบ้างวันนี้เราได้มาร่วมงานนะถือได้ว่าเป็นงานอันทรงเกียรติของที่ Robinson ได้มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับผู้หญิงถึง10ท่านอันทรงคุณค่าจัดมาเป็นปีที่7แล้วรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้ยินดีแล้วก็
ค่ะ
เป็นเกียรติอย่างมากนะคะที่ได้หรือว่ามีอุปสรรคอย่าท้อนะคะ
อืม อืม
ชีวิตเราต้องก้าวต่อไปลุกขึ้นสู้
เนาะ ใช่ไหม
แม่โบกับวันนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วย
เนาะ มะลิคะคุณค่ะสู้ไหมคะ
สู้ๆนะคะ
สบายใจละ ค่าตัวได้ดังเดิมรู้เรื่องแค่เปล่งเสียงมาสักคำเถอะค่ะคุณ
ค่ะ
คะอ๋อโอเค ในฐานะโบเองจริงๆแล้วเนี่ยโบก็ได้มีโอกาสเดินทางไปรับรางวัลแทนคุณปอหลายต่อหลายครั้งมากเพราะว่าปอก็เป็นขวัญใจคนไทยมาโดยตลอดแล้วเขาก็สร้างสิ่งดีๆให้กับประเทศไทยมาโดยตลอดโบรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวสหวงศ์นะคะณวันนี้พี่ปอจะไม่ได้อยู่กับโบและครอบครัวแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ปอทิ้งไว้ให้กับเราทุกๆคน นั่นก็คือเรื่องของการทำ
อยู่200 คนนะ
ค่ะ
ค่ะก็ ทุกวันนี้ก็ต้องออกมาพบพ่อทุกวันนะคะ
ค่ะ
ได้เป็นกำลังใจให้เขาได้ รับเป็นที่ปรึกษาให้เขา
ค่ะ
มีปัญหาอะไรก็จะมาเล่าสู่ให้ฟัง แล้วเราก็ช่วยแก้ปัญหาได้บ้างค่ะ
โอ้ คือให้อาชีพเขา
ใช่เชฟค่ะ
คือเปิดร้าน
เปิดร้านนวดแผนไทยคุณครูพิสุทธิ์ค่ะ
อ๋อนวดแผนไทยเพราะคุณเป็นดราม่าทำไมอยู่ในนั้นคะ
ไม่มีใครสนใจ
อ๋อเหรอคะตอนนี้คือการเรียกร้องความสนใจอยู่ คุณน้องมะลิคะ คุณคะคุณมาหาคุณย่าสิคะ คุณย่าจะไปพาไปที่ร้านค่ะ ลูกคุณตลกมากเลยนะคะ เล่นละครแต่เด็กเลยนะคะเชื้อพ่อเขาแรงจริงๆเลย เอานั่นค่ะคุณอยู่ดีๆหันไปร้องไห้อยู่คนเดียว
ช่วงนี้เล่นบทดราม่า
ไม่มีน้ำตานะคะคุณ ดิฉันเห็นนะคะไม่มีน้ำตาสักหยดเลยค่ะโอ้ คุณดูสิคะ นางไปแล้วค่ะแบบไม่มีน้ำตา แต่ร้องไห้สะอื้นอยู่
You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium. You shoot me down, but I won't fall. I am titanium.
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโบแวนด้าและน้องมะลิค่ะรวมทั้งน้องๆ Young Celebrity ค่ะกับการแสดงชุดพิเศษเพื่อเปิดตัวถ้วยรางวัล The Most Wonderful Trophy ค่ะสัญลักษณ์แห่งความดีนะคะที่ Robinson มอบให้กับคนดีทั้ง 10 ท่าน